สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกฝรั่งกันนะ พันธุ์กิมจูหรือเปล่าหรือว่าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เขา ลูกเขาซื้อมา3ต้นนะเดี๋ยวจะมาลง1ต้นกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ลองดูแล้วนะน่าจะโอเคนะกล้อง เราก็ต้องพรวนดินก่อนนะเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกฝรั่งกันนะ พันธุ์กิมจูหรือเปล่าหรือว่าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เขา ลูกเขาซื้อมา3ต้นนะเดี๋ยวจะมาลง1ต้นกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ลองดูแล้วนะน่าจะโอเคนะกล้อง เราก็ต้องพรวนดินก่อนนะเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ วันหยุดของใครหลายคนนะเพื่อนๆนะ วันนี้วันอาทิตย์ที่23เดือน6พ.ศ. 67นะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกฝรั่งกันนะนั่นตอนนั้นลูกสาวซื้อมานะ3ต้น เดี๋ยวไปดูกันนะ แต่ว่าพันธุ์อะไรไม่แน่ใจนะกิมจูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันยังมีอีก2ต้นจะมีไส้แดงหรือไงเนี่ยอีก2ต้นแต่ว่ามันอยู่ในถุงเล็กๆถุงดำแต่นี่อยู่ในกระถาง แล้วเขา น่าจะลงดินได้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูวิธีปลูกกันนะเพื่อนๆนะ มันก็ไม่ยากนะก็พรวนดิน เดี๋ยวนะตั้งกล้องก่อนนะ สายไม้อาจจะทำให้ใครหลายคนรำคาญ <laughs> แต่ก็ เราเอาแบบเนี้ย แบบพอเพียง เพราะว่าเงินเรามีแต่ไม่เยอะ มีเราเก็บไปใช้ยามจำเป็นก่อน โทรศัพท์นี้ก็พอทนเราได้ก่อนเพื่อนๆมันอาจจะมีปัญหาเรื่องสายนิดนึงก็ช่างมันนะเพื่อนๆเพราะว่า อย่างที่เคยบอก ต้องใช้เงินถึง 40,000 นะซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง 30,000 กว่าบาทแล้วใหม่ประมาณ 7,000 เพื่อนๆขอเป็นแบบนี้ไปก่อนนะเมื่อวานมีพรวนดินไว้บ้างแล้วเพื่อนๆ รดน้ำไว้แล้วด้วยนะไม่อย่างนั้นแย่เลย ถ้าไม่ทำไว้ก่อนบ้าง ออกกำลังกายนะบ้างนะเพื่อนๆนะ จะได้แข็งแรง กินผักที่ปลอดสารพิษ ดินแถวนี้ไม่ค่อยดีเพื่อนๆ เมื่อวานนี้มีขุดไว้บ้างแล้ว แต่ก็ต้องขุดต่ออีกหน่อยนะเพื่อนๆนะ ฟันกระเด้งเลย นี่ พอเห็นนะแดดกำลังจะมาเลยเพื่อนๆ มันมีเนื้อที่ตรงนี้ที่เหลืออยู่ พอจะปลูกได้บ้าง นั่น <laughs> กล้องสั่นนะ ดินข้างล่างไม่ค่อยดีเลย น่าจะพอแล้วนะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆ ขอเช็คระยะหน่อย ว่าพอไหมเอ้ย น่าจะได้นะ เดี๋ยว คุยดินให้มันนั่นหน่อยนึง โอ้ย ร้อน เมื่อวานมีรดน้ำมาแล้ว แล้วก็พรวนดินไปบ้างแล้ว เดี๋ยวนะ เอาดินร่วนๆลงไปสักหน่อยนึงเพื่อผสมปุ๋ย แดดกำลังจะมา มองเห็นนะเพื่อนๆนะ นี่ ปุ๋ยหมักพืชสดนะเพื่อนๆ ทำมาจากหญ้านะ โอ้โห เห็นราคาเพื่อนๆ ใส่ไปเลย นี่แหละสุดยอดเลยล่ะ ใส่ไปก่อน แล้วก็คุยหน่อยนึง ให้มันคลุกเคล้ากันนะเพื่อนๆ ยังไม่เคยปลูกนะเพื่อนๆฝรั่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ามันจะได้ผลขนาดไหน เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวนะ เอาออกสักหน่อยมั้ยนี่ ให้มันเข้ากันมามากที่สุดเลย ยังไงก็ไม่ดีเท่ามือนะเพื่อนๆมือเนี่ยดีที่สุด นี่แหละ ก็ลอง เขาบอกว่าเวลาปลูก ให้หันหน้าใบเนี่ยมาทางพระอาทิตย์นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนะ เดินอยู่หรือเปล่าเนาะ พอจะเดินอยู่ เดินอ่ะเดิน บางทีทำหลุดไปเฉยเลย ติชมเรื่องเสียงด้วยนะเพื่อนๆ จะรอดไหมนะนี่ นั่นตึกละ นั่นตึกละ เอ้ย นี่ แค่นี้เอง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะเพื่อนๆนะ ว่า จะรอดหรือเปล่า ลูกๆให้ปลูกตั้งหลายวันแล้วไม่มีเวลาเพื่อนๆวันนี้ จังหวะดีหน่อยก็ ปลูกซะเลย มาคอยลุ้นกันนะเพื่อนๆนะว่าจะรอดหรือเปล่า ยาก็เอาด้วย ขุมดินไว้เลย ขอให้รอดนะ ต้นน่าจะเป็นร้อยมั้งหรือยังไงเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าต้นเท่าไหร่ เรียบร้อย ไม่มีอะไรไม่ยากนะเพื่อนๆก็หันใบเข้าหาพระอาทิตย์ เอาหน้าใบนะไม่ใช่หลังใบนะ เท่าที่รู้มานะ แล้วเราก็มารอลุ้นกัน นี่แหละ ปุ๋ยเราผสมมาแล้วก็ยังลดแต่น้ำธรรมดานะเพื่อนๆน้ำเปล่าๆนี่แหละให้ดินมันเปียกๆไว้ น่าจะรอดนะเพราะใบเขาเริ่มเดินแล้ว ซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วเพื่อนๆ นี่แหละ ฝรั่งฝรั่ง โอ้ร้อนดีจริงๆเลย เสร็จเรียบร้อย ไม่ยากนะเพื่อนๆนะ แล้วเรามาดูกันนะว่าจะโตหรือจะรอดหรือเปล่านะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคนซ่อมรถปลูกผักนะครับฝรั่งครับฝรั่ง ไม่รู้พันธุ์อะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะ